วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
หนูยังคงอยากเป็นลูกรักของพี่ฉอดตลอดไปนะคะ <laughs> หนูจะได้มีงานเรื่อยๆค่ะ กินอยู่วงการมา 14 ปี กินก็ไม่ได้มีจังหวะนี้ตลอดเวลาเหมือนกัน กินก็เพิ่งจะมีเหมือนกันอะไรเงี้ย มันเป็นความโชคดีของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ย แต่กินว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ต่อให้มันมีความโชคดีแล้วอะเรายังต้องมีความสามารถด้วย ถ้าเมื่อไหร่เรามีความสามารถรออยู่แล้วอะค่ะ เมื่อโอกาสมาถึงวันนั้นน่ะ มันก็จะเป็นวันของเราด้วยเช่นกัน เป้าหมายของกินอย่างหนึ่งคือกินอยากจะเติบโตไปข้างนอกประเทศด้วยอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าการไม่มีสังกัดน่าจะเหมาะสมกับเป้าหมายของเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ คนอื่นก็แน่นค่ะ <laughs> ก็มีเรื่อยๆค่ะ จริงๆก็เดี๋ยวจะมีอีก2เรื่อง แต่ว่า2เรื่องนี้คือเป็นดีลตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ถูกแบบเหมือนโควิดอะเนาะ มันเลยขยับมาอะไรเงี้ยค่ะ พี่ฉอด1เรื่องค่ะ แล้วก็ของช่องวัน1เรื่องค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ หนูยังคงอยากเป็นลูกรักของพี่ฉอดตลอดไปนะคะ <laughs> หนูจะได้มีงานเรื่อยๆค่ะ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทางพี่ฉอดขอบคุณทางพี่เอสนะคะ ทางเชนด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสเรามาตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย แล้วพี่ฉอดเขาก็แบบเลยป้อนงานดีๆมาให้กับเราเงี้ย เราก็เลยเป็นโอกาสที่ดีของเราอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องแรกก็คือกระเช้าสีดา แล้ว Club Friday แล้วก็โฉมโฉดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องนึง หนูอยากให้มองอีกมุมนึงนะ ให้มองว่าเหมือนแบบ อาจจะมาจากที่เพราะว่าตัวเราตั้งใจทำงาน แล้วผู้ใหญ่ก็แค่เล็งเห็นว่าโอเคบทนี้เหมาะกับเราพอดี แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวที่แบบเหมือนเคยผ่านงานมาแล้ว แล้วก็เหมือนมีการพิสูจน์มีการพิสูจน์มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าคนที่เขาผลิตละครผลิตรายการหรือว่าผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่าจะดึงคนนี้มาเล่น แล้วก็เหมือนแบบโอเคทำให้หน้าหนังทำให้หน้าละครเนี่ย ช่วยในเรื่องของงานแสดงที่เราแบบว่าเราก็มีการพิสูจน์ฝีมือมาประมาณนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่กินมองนะ แต่กินก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินก็พยายามที่จะรับให้แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างที่กินบอกว่าเป้าหมายของกินคือกินออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วอะเนาะ แล้วกินก็อยากที่จะ รับละครที่มันแบบมันไม่ใช่กรีน1 2 3 4 5แล้วอะไรเงี้ย อยากจะเป็นคนอื่นบ้าง เป็นตัวละครตัวอื่นบ้าง แล้วก็อยากจะท้าทายความสามารถของตัวเองด้วย ก็เลยจะพยายามที่จะรับบทให้แตกต่างกันไป ให้คนดูได้เห็นว่า เราสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีอันนี้มันก็เป็นจังหวะของแต่ละบุคคลนี่กินก็ไม่สามารถจะแบบไปบอกหรือว่าไปพูดหรือว่าให้คำตอบตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะกินเองก็เคยเป็นกินอยู่วงการมา 14 ปี กินก็ไม่ได้มีจังหวะนี้ตลอดเวลาเหมือนกัน กินก็เพิ่งจะมีเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนอาจจะเข้าวงการมาปุ๊บแล้วก็ได้จังหวะที่ดีไปเลยก็มีเหมือนกันเลยค่ะ เรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความโชคดีของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยแต่กินว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือต่อให้มันมีความโชคดีแล้วอะเรายังต้องมีความสามารถด้วยถ้าเมื่อไหร่เรามีความสามารถรออยู่แล้วอะค่ะเมื่อโอกาสมาถึงวันนั้นน่ะมันก็จะเป็นวันของเราด้วยเช่นกันก็อาจจะเพราะว่ากินโตขึ้นแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าอยากรับที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วเป้าหมายของกินอย่างหนึ่งคือกินอยากจะเติบโตไปข้างนอกประเทศด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการไม่มีสังกัดน่าจะเหมาะสมกับเป้าหมายของเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คงต้องเริ่มจากการไป cast ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะได้ไป cast หรือ audition งานข้างนอกเงี้ยเราก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของความสามารถด้วยอย่างเช่นการเรียนเพิ่มเติมการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองหรือการแบบเราไปเรียนรู้ทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนก็ได้ค่ะอินเดียก็ได้มั้งคะล้อเล่น <laughs> หนูล้อเล่นก็ถ้ามีโอกาสได้ cast ได้ audition เหมือนพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านที่ได้ไปอะไรเงี้ยหรือแม้กับเพื่อนกินเองที่ได้เล่นหนังเงี้ยค่ะ กินก็ดีใจนะกินชื่นชมที่เขามีโอกาสได้ไปเงี้ยเราก็อยากเป็นวันหนึ่งเราก็อยากเป็นวันนั้นเหมือนกันอยากเป็นคนหนึ่งในวันนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แค่รอจังหวะและโอกาสที่มันจะเข้ามานะคะก็อยากไปถึงตรงจุดนั้นเหมือนกันก่อนที่จะแก่ตัวไปมากกว่านี้ค่ะ <laughs> ยังตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าก็เหมือนเริ่มมองหาเริ่มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลเรื่องหัวใจยังไงอะคะ ก็แค่ไม่ทำให้เขาเจ็บมากค่ะก็เราก็ดูแลเขาโอเคแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะโอเคโอเคใจก็ยังเต้นแรงอยู่ โอเคโอเคค่ะก็ทางนั้นเขาก็มีเป้าหมายของเขาเราก็มีเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยเราก็ต่างคนต่างก็มีเป้าหมายที่จะเดินไปในเส้นทางของตัวเองเลยค่ะแต่เราก็ยังคงคุยกันเรายังคงแบบปรึกษากันตลอดเวลาอะไรเงี้ยจริงๆเหมือนเราอยู่รู้จักกันมาสักพักแล้วมันก็เลยเหมือนแบบมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ความหวานอะไรกันแต่เพียงแค่ว่าเราคอย ถามไถ่มากกว่าเป็นยังไงทำอะไรไปกินข้าวกันไหมมีการได้เจอกันมาบ้างไม่ใช่แบบไม่เจอเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะดูเหมือนแบบดูห่างเหินอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเหมือนเราก็ได้เจอกันเวลาทำงานเราก็ต่างคนต่างทำงานแต่พอทำงานเสร็จปุ๊บเราก็ได้มาคุยกันได้มาเหมือนแบบ wrap up กันอะวันนี้ทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างน้อยได้คุยกันมันก็ได้มีการปฏิสัมพันธ์กันแล้วชีวิตคู่มันเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งรักกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นอะไรที่มันต้องเรียนรู้กันอยู่แล้วค่ะ มันก็จะมีช่วงที่แบบมันก็มีอยู่แล้วที่แบบช่วงไม่มีเวลาอย่างเช่นตอนที่ผ่านมาเนี่ยที่ถ่ายทั้ง Club Friday ถ่ายทั้งโฉมโฉดเนี้ยค่ะมันก็7 วันอะไรเงี้ยถามว่าได้เจอหน้ากันไหมก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยแต่ว่าได้คุยโทรศัพท์กันทุกคืนเราถ่ายละครเสร็จปุ๊บคือเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าแบบเราจะคุยกับใครดีเราก็โทรหาเขาเขาก็พร้อมที่ยกโทรศัพท์คุยกับเราเหมือนกันเลยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบงองแงอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีเหมือนแบบว่านัดกันแล้วว่าพรุ่งนี้จะไปแต่ว่ากินเลื่อนเขาเลื่อนก็สลับกันไปมาก็มีบ้างที่แบบว่าทำไมอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหทะเลาะบ้านแตกคือมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยถ้าเวลาถ่ายละครอย่างเงี้ย ก็ ไม่มากนะคะ3 วัน 4 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าบางทีแบบสมมติกินไม่สามารถไปเจอเขาได้เขาก็จะมาหากินที่บ้านมาเจอคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะมาทำอาหารให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ย มาดูแลน้องหมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ประมาณนั้น